สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมั่ง
เมื่อกี้เพิ่งไปดูเรื่องธี่หยดสามมา ธี่หยดสาม ดูลง จี แอล เอส ด้วยนะ ถึงจะไม่ใช่ IMAX ก็เหอะ แต่มันก็จอใหญ่ เป็นไงมั่งเหรอ ด้านไหน
เป็นไปตามเป็นไปตาม
เอา เอาคำถามหน่อย
เป็นไปตามคำวิจารณ์ไหม
ไม่ได้ฟังคำวิจารณ์มาเลยอะกลัวโดน spoil รู้แค่อย่างเดียวที่มีคนข้างๆนี่แหละมา
เหรอ
spoil บอกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อันนี้คือที่ได้ยินมา spoil เดียวที่คนข้างๆ spoil
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยเสียตังค์มาสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไงมั่ง
อันนี้ข้อหอสตอนะ เขาอะมีความรู้สึกว่าถ้าถ้าดูแค่ภาคนี้ภาคเดียวอะแบบที่ไม่เปรียบเทียบกับภาคอื่นนะ สมมุติว่ามีแค่ภาคนี้ภาคเดียวเลยอะสนุกนะ คือเอาแค่ภาคนี้ภาคเดียวนะ เออ มันก็สนุก มันก็แบบมีผจญภัย มีตื่นเต้น อุ้ยเจอผีเจออะไรอย่างนี้ เออ แต่พอมองว่าอันนี้มันคือภาคสามอะแล้วมีภาคหนึ่งกับภาคสองที่มาก่อนหน้าเนี้ย ไม่ค่อยสนุก <laughs> จริงๆ งงไหม มีความงงไหม มันเหมือนกับว่าถ้ามันมีตัวเปรียบเทียบปุ๊บอะมันกลายเป็นว่ามันเป็นภาคที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ในหรือว่าไม่รู้ว่าเรา นี่ขนาดไม่ได้คาดหวังมาด้วยนะ เพราะว่าโดน spoil มาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงไม่สนุกจริงๆหรอมั้งอะไรอย่างนี้
ซึ่งพอดูจบแล้วก็
ก็เป็นก็เป็นไปตามคาด
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่ก็
เออ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็ใช้แต่จริงๆก็ใช้ได้นะ
แต่ก็ก็อย่างที่บอกไง ถ้านับภาคนี้ภาคเดียวไม่ต้อง compare กับภาคอื่นอ่ะ ก็สนุกอยู่ เออ แต่แต่พอเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆที่มีมาก่อนหน้านี้มันก็จะกลายเป็นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ไอ ไอพวกเสียงเอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเนาะอย่างเสียงแบบเสียงผีเสียงหลอน
เออ ภาคนี้ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เสียงหลอนๆจากธี่หยดภาคหนึ่งเนี้ยก็ดูแบบเหมือนมันหายไปเนาะ
เออ ใช่
เออส่วนจริงๆเนื้อเรื่องก็โอเคนะนี่แต่ว่ามัน
มัน จริงก็เนื้อเรื่องมันก็ดีไง ก็เมื่ออย่างที่บอกมันก็สนุกอยู่
มันก็ มันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอาจจะเนื้อเรื่องอาจจะอ่อน
แค่ เออ ไม่ได้เสียดายตังค์นะ เออหมายถึงถ้าแค่ภาคนี้ภาคเดียวก็ไม่ได้เสียดายตังค์มัน
ๆพอดูฟรี พอดูฟรี
มันก็สนุกอยู่ไง ก็อย่างที่บอกมันสนุกอยู่
อ๋อ
แต่พอไปเทียบกับภาคหนึ่งภาคสองมันเลยกลายเป็นว่าภาคเนี้ยสนุกน้อยที่สุด ก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ถ้ามองว่าแบบเหมือนเรามีความคาดหวังไงว่าถ้าแบบเป็นภาคปิดใช่ป่ะ มองว่าอันนี้คือภาคสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะปิดตำนานธี่หยดแล้วอ่ะ มันมันควรจะต้องสนุกกว่านี้แบบตาตึงใจอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยแบบเหมือนแอบ fail fail เล็กๆว่ามันแบบไม่ปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เนอะฉากแอคชั่นก็ดูแปลกๆดูดูเป็นดูเป็นละครไทยมากกว่าดูเป็นหนังอ่ะเออความรู้สึกนะดูแล้วมันเออดูเหมือนเป็นละครอ่ะ
เออ
โอ้
แต่ภาคเนี้ยรู้สึกเหมือนกับแบบว่า ไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ ผีผีก็ผีผีก็น้อยๆแถมตาย
ไม่ค่อยน่ากลัว ผีน้อยไหมหรอ
แถมแถมตายโคตรเร็วอีก
ผีออกมาน้อยแล้วกัน
ตายง่ายอ่ะเออผีผีมันก็
เออผีออกมาน้อย
ผีมันดูเหมือนมันจะต้องแข็งแกร่งอ่ะ
อืม
แต่อ้าวอยู่ๆแม่งก็ตายกระกระจอกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงถ้างั้นภาคสามทำเป็นภาค spin-off ไปเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องมาพูดถึงไอ้เรื่องไอ้ยี่คนสุดท้ายละ
เออ ใช่
เนาะ
จริงๆแล้วคือเหมือนกับอาจจะแค่พูดถึงกับแบบว่าผีชุดดำมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือน
อืม
spin-off ออกมาที่ไม่ใช่เป็นจุดจบของเรื่องอ่ะน่าจะดีกว่าอันนี้พอมองว่ามันเป็นจุดจบของเรื่องปุ๊บมันเลยแบบ
อืมใช่ เนาะ
ไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันควรจะจบตั้งแต่ จริงๆมันควรจะจบตั้งแต่ภาคสองแล้วตอนที่ไอ้ณเดชน์ชนะแล้วก็ตัด
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆภาคนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเรานะ
อันนั้นก็โอเคละอืม
อืม
โอเค งั้นประมาณนี้ปะ
เอาไม่ถามเหรอว่าภาคไหนชอบภาคไหนที่สุด
ก็ อ่ะชอบภาคไหนที่สุดคะ
เออ ถ้าถ้าถ้านับหนึ่งสองสามภาคที่เขาชอบมากที่สุดคือภาคหนึ่ง เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยมันแปลกใหม่มันตื่นเต้นมันเร้าใจมันน่ากลัวภาคหนึ่งสนุกสุด ภาคหนึ่งอ่ะดูเป็นหนังผีที่มีแอคชั่นแต่พอภาคสองปุ๊บอ้าวแม่งกลายเป็นหนังแอคชั่นที่มีผีเป็นองค์ประกอบเฉยก็เลยส่วนตัวชอบภาคหนึ่งมากที่สุดภาคสามดูเป็น spin-off ที่ไม่มีก็ได้ เออ
มันก็ไม่ spin-off ด้วยอืม
ไม่ไม่หมายถึงว่าภาคสามกลายเป็นภาคที่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้เออมีแค่หนึ่งกับสองก็ได้อะไรอย่างนี้อืม
ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเลย ประมาณนี้
อ่ะแล้ววันชอบภาคไหนสุด
ก็ ภาคหนึ่งแหละอืม ภาคสองนี่ปุ้ยไปดูสองรอบด้วยมั้ง ไปดูกับพวกเพื่อนรอบหนึ่งแล้วไปดูกับเราอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ แถม ดู Netflix อีกเอาไม่ใช่
เออดูแม่งดูหลายรอบจัดเออ อ่ะ
ก็นั่นแหละ
โอเคให้คะแนนดิให้คะแนนเต็มสิบมา
แต่ ภาคไหนภาค
ภาคสามดิ
ภาคสาม ถ้าเป็นภาคสามแบบที่ไม่มองว่ามันคือภาคสามอะ
ไม่ต้องอ่ะเอาให้คะแนนออกจากโรงให้เท่าไหร่เร็ว
ให้สัก อ่ะให้สักเจ็ดก็ได้อะ
ๆโอ้โหให้โคตรเยอะ
ให้สูงไปเหรอ
แม่งเวอร์พอนแม่งให้ห้าเต็มสิบเรื่องนี้แม่งให้เจ็ดเต็มสิบโอ้
เอามันก็
เอาไม่เป็นไรตามนี้
บรรยากาศความลุ้นความใดๆมันก็คือมันก็ยังสนุกอยู
นี่เขาเรียกว่า หนังไทยลูกรัก่ เวอร์พอน
เออไอ้ตอนแรกจะให้หกจุดห้าก็แบบ
คนนี้เวอร์พอนให้ห้าเต็มสิบ
ก็มันไม่น่ากลัว
เออแต่แม่งให้ธี่หยดสามเท่าไหร่นะเจ็ดเต็มสิบ
เจ็ด
กูดอ่ะ
ตอนแรกจะให้หกจุดห้าแต่ก็แบบ ใดๆมันก็โอเคอยู่อย่าไปคาดหวังกับมันก็จะดูอย่างสนุก
อ่ะไปโก
บ๊ายบา
หมดหมดหมด
ย
บาย